พี่ดื้อไหมคะ
ดื้อ
ทำไมดื้อล่ะ
ถ้าพี่ดื้ออะไรก็ไม่รู้ถ้าพี่ดื้ออะไรก็ไม่รู้
เจนะคะ
อ้ำอ้ำ
อ่า
ไม่เอาครับ ไม่เอาค่ะ ไม่เอา
โอ้โห
ทำไมหนูเป็นอย่างนี้
ตาให้แม่อืม อืมอืม
สวยยังคะ
ทำไมแม่เปลี่ยนชุดอีกแล้วอ่ะ
ลูกคะลูก
เยอะไปแล้วค่ะ พวกพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
สวยยังคะ
สวยค่ะ
หายโอ้โห เสียงเนาะ
โอ้ไม่กินสิคะไม่กินไม่ได้ให้กินหรอก
ไม่ธรรมดา
เติมหนวดเติมหนวด
ข้าวจะมือ
แล้วก็เดาไหลนะลูก
อุ้ยปิมสวยจังเลยเรียกกำดาวไหลเหรอลูก
อืม
ปากพอแล้วลูก
หนาวเหรอลูกหน้าซีดเชียว
อะไรที่มัน
แต่แป้งเพิ่มหน่อยเหมือนแป้งไม่พอนะที่หน้า
ผมไม่สบายใจเลยโอเคเออ
หลับตาว่าตา
ตาตาแต่คืออย่างนี้นะ
แม่พวกคุณนี่ให้ลูกผมทำอะไรครับ
พี่ปิมมีน้องชื่ออะไร
น้องปาง
น้องปางน้องปิมเคยเลี้ยงน้องปางยัง
ไม่เคย
จริงเหรอปิมไม่เคยเลี้ยงน้องเลยเหรอ เอ๊ะแล้วใครเคยป้อนนมน้องนะ
น้องปิม
อ้าวพ่อน้องดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อ
น้องไม่ดื้อแล้วพี่ดื้อไหมคะ
ดื้อดื้อ
พี่ดื้อเหรอทำไมดื้อล่ะ
ถ้าพี่ดื้ออะไรก็ไม่รู้ถ้าพี่ดื้ออะไรก็ไม่รู้
อ้าว พี่ดื้ออะไรก็ไม่รู้แล้วแม่จะรู้ไหม
แม่จะไม่
แม่จะไม่รู้
ปิมช่วยแม่เลี้ยงน้องยังไงบ้างเอ่ย
น้องปลาว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
น้องปาว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าน้องร้องทำยังไงคะ
พี่ต้องโอเออย่างเงี้ยค่ะ
โอเอ
ต้องขยับอย่างเงี้ย
โอ้เขย่าอย่างนั้นแล้วน้องจะเงียบใช่ไหมคะ
น้องเงียบหรือน้องปวดหัวลูก
เงียบ
อ๋อน้องเงียบ
เลยเหรอคะ
มา
ป้าพาไปส่งเนาะมามามา
น้องปางกินข้าวนะนั่ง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 
น้องมาแล้ว ฮึบ จึง อ่าวันนี้คุณแม่จะให้พี่ปิมช่วยแม่เลี้ยงน้องโอเค
ค่ะ
พี่พี่ใส่ไปเดี๋ยวพี่เก็บไปฮะ
อื
โอเค
ม
โอ้หอมอืมอืม
มันมีของอยู่นะคะ คะ แต่แค่ว่าพี่ปิมวันนี้น้องทานโยเกิร์ต
ใช่ค่ะ
อ่าลองดูโยเกิร์ตกับผลไม้อ่ะพี่ปิมลองป้อนดูนะคะ ค่อยๆนะ
อ้ำอ้ำ น่ากินไหม
น้องเก่งไหม
เนี่ยเนี่ย อะไรกันเจ๊
อืม
อื
อ้ำมาแล้ว
มโอเค สามารถทานได้เป็นเจนะคะ
ให้น้องกินได้อ้ำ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 
อ่าดีเนาะโชคดีเนาะเกิดมายุคนี้มันมีทางเลือกเยอะอะ
พี่กับ
ถ้าเป็นเด็กคนอื่น เหมือนตอนเลี้ยงปิมอะเบนก็แค่เอาแบบผ้าชุบน้ำเช็ดปากไปเลย แต่อันนี้ต้องใช้น้ำเกลือ
ต้องเขียนน้ำ
<laughs> ต้องคอยแบบสะอาดตลอดเวลาเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็จะเดี๋ยวพอกินเสร็จไม่แน่นะจะแบบปากจะแดงหมดเลยคนเนี้ย
อืม
นะ
วันก่อน
พี่ป้าน้องเรากินอ้ำอ้ำ
อ่า
เก่งมากเก่งมาก
วันก่อนปริมกินไข่เจียวเสร็จ
พี่ดีใจที่น้องกินของพี่อ่ะ
โอ้ น่ารักจังเลย
เห็น
อ้ำอ้ำอ่า โอ้พี่ปิมเก่งแล้วเนี่ย
น้องชูชูชูใหญ่เลย
โอ้ยแม่ แม่ให้เลี้ยงสบายแล้วเนี่
น้องปางชูใหญ่เลย
ย แม่ให้พี่เลี้ยงน้องสบายเลย อ้าม
อุ๊ย
เย้ย
อ่ะ
เดี๋ยวนะพี่ไปหยิบช้อนใหม่
แม่หยิบให้ลูกแม่หยิบให้
ไม่เป็นไรค่ะ
พิมพ์ตามดิ
ไม่ถึงหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรแต่ไม่รู้ช้อน ไม่เป็นไรแต่ไม่รู้ช้อนอยู่ไหน
แม่น้องน้องจะไม่กินหรอก
ไม่กินหรอก
พี่ป้อนอ้ำอ้ำอ้ำน้องกินเลยเห็นไหมน้องกินหมดเลยเห็นไหม
ค่ะลูก
แม่ป้อนน้องน้องไม่กินหมดเลยพี่ป้อนน้องกินหมดเลย
งั้นพี่ป้อนอีกได้ไหมคะ
ได้ค่ะให้ป้อนนะ
เย้ยกินรถเย้ยกินรถแล้วตกใจ ปิมช่วยแม่หน่อยค่ะ ไม่ใช่แอล ไม่ให้ดูใช่ไหมโป๊เหรอ น้องโป๊โป๊ ปิมปิมมาติดกระดุมให้หน่อย
ได้ได้
ได้
ได้
อ่าติดติด
ไปนอนกระดูกกระเด้
น้องโซนไงลูก
เอาบนนี้เลยลูกเดี๋ยวปิม
นั่งชน
อาย
ปิมเบาๆปิม
นั่งชนชน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษลูก
อุ้ย พี่ปิมจะเลี้ยงน้องยังไงอีกคะพี่ปิมเอานมให้น้องโอเค
โอเค
โอเคนะ โอเคอ่ะพี่ปิมนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวคุณแม่ไปเอานมมาให้ก่อนโอเค
ไม่เร็วไปทำหนูก็ ป้า
จ๋า
ให้น้องหน่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนมมันเสีย
เออเดี๋ยวนมมันเสีย
บ่นอะไรอะเราอะบ่นอะไรอะอู้
ไม่พอ
โอเคโก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
บุ้ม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 มาแล้ว
โอ้โหเอาอันไหนก่อนดีเนี่ยพี่ปิมมาป้อนน้องไหมคะ
นะ เดี๋ยวเราค่อยกินน้ำเนาะ
อืม พี่ปิมให้พ่อหันหัวน้องไปทางไหนคะทางนู้นหรือทางนี้ ทางนี้ไหมปิมจะได้ยื่นมือมาอย่างนี้ โอเคโอเค
นอนมาทางพี่สิคะ
นี่ไงคะพี่ปิม
ทางนี้ครับเดี๋ยวจะได้ยื่นได้
นี่ไงพี่ปิม
ไม่ใช่นอนมาทางพี่
อ๋อพี่จะให้นอนบนตัวพี่เลยใช่ป่ะอ๋อโอเคค่ะโอเค
อื้อหือ
สูงหน่อยลูกเดี๋ยวพ่อเตรียมนมให้ประคองน้องไว้นะ
โทษนะ
อ่าง่ายขึ้นไหม อ่าโอเคปึ้งอ่ะพี่ปิม
คุณแม่ช่วยลูกทำเบาๆนะน้องกลัวนะเบบี
อ่าเรียบร้อย
โอ้น้องหน่อยโอ้น้องหน่อย
เอ๊ะไหนร้องเพลงให้น้องฟังซิร้องเพลง ร้องเพลงอะไรดี
พี่ปิมตอบแม่ก่อนวันนี้พี่ปิมช่วยอะไรบ้างแม่จะได้ให้พี่ปิมกินนม
ช่วยน้อง
ช่วยน้องปรางทำอะไรช่วยป้อนไหม
ช่วย
ป้อนอะไรคะเมื่อกี้
ป้อนข้าว
เป็นโยเกิร์ตกับผลไม้ใช่ไหมคะแล้วทำอะไรอีกจำได้ไหม เมื่อกี้เรามาทำอะไรอีกเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนแพมเพิร์ส
เปลี่ยนแพมเพิร์สพี่ปิมก็ช่วยคุณแม่ติดแปะกางเกงให้น้องใช่ไหมคะอ๋อแล้วอะไรอีกคะ
ใช่ ป้อนนมกับน้ำ
สุดยอดเลยแล้วพี่พิมทำดีไหมวันนี้เก่งไหมเก่งหรือยัง
ไม่เก่งไม่เก่ง
วันนี้ไม่เก่งเหรอ
เก่ง
พี่พิมจะเก่งได้อีกไหม
เก่งได้อีก
เหรอคราวหน้าพี่พิมช่วยคุณแม่อีกนะ
ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอคะต้องได้รับรางวัลเหรอคะ
แต่ไม่ ต้องรับรางวัล
รางวัลคืออะไรเหรอคะ
รางวัลคือนม
นมอะไรคะ
รางวัลคือนมแม่
อ๋อเหรออ๋อเด็กคนนี้ต้องได้รางวัลเป็นนมแม่ใช่ไหมคะ โอเคงั้นบอกทุกคนก่อนปิมไปกินนมแม่ก่อนนะคะ
บ๊ายบายอยากเจอกันนะคะบาย
เจอกันไหมเจอกันอีกไหม
ไม่ไม่ เราต้องเตรียมให้น้องใช่ปะเราต้องเอาหมอนให้น้อง
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่นู่นนู่น
ปิมไปไหนอะ
ไม่ใช่หรอ
ปิมปิมอยู่ไหนอะลูก
นี่
ไหน
นี่
อยู่ไหนอะ จ๊ะเอ๋
ฮะ
อะ
เดี๋ยวน้องจะนอน พี่ลิต้องนอน นี่หมอน้อง ไอ้หมอนเป้หมอนที่มันใหญ่
พุ่งตัวไปไหนลูก หนูจะไปไหนคะ
นอนสินอนนอนกับน้อง
ทำไมไม่ต้องอ่ะ
อ่ะพ่อมิกไม่ต้องนอนเป็นเพื่อนใช่ป่ะ
ไม่ต้อง
อ่ะพ่อมิกนั่งเป็นเพื่อน โอเค กอดน้องด้วยสิลูกโอโอน้องเหมือนพ่อโอโอหนูยังไงอ่า
กินข้าวกันก่อนค่ะ
นี่ชวนเหรอ?